หา X3 ราคาโดนใจอยู่หรือเปล่า วันนี้จัดให้เลยครับ
ราคาพิเศษถูกสุดในประเทศไทยนะคะ 1,790,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาป้ายแดงถึง 3,779,000 บาท ประหยัดเงินในกระเป๋าให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วถึง 1,989,000 บาท ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องดีเซลสภาพนางฟ้า ประวัติเข้าศูนย์มาโดยตลอดค่ะ warranty การันตีของเรานะคะ หมดหรือว่าสิ้นสุดเดือนสิงหาคมปี 2025 เลขไมล์แท้ๆเดิมๆอยู่ที่ 70,000 โลเท่านั้นค่ะ เรามีเล่มทะเบียนจริงให้กับคุณลูกค้าได้เข้ามาดูกันก่อนเลยเนาะจะซื้อสดซื้อผ่อนได้ทั้งหมดค่ะ ซื้อสดพร้อมโอนได้เลยภายในวัน
ซื้อขายกันแบบสบายใจกันเลยทีเดียวแถมได้รถตัวท็อปอีกด้วย X3 ตัวนี้นะครับ เครื่องดีเซลและเป็นตัว M Sport นะครับ ชุดแต่งรอบคันทั้งด้านนอกทั้งด้านใน ออปชั่นแน่นไม่ต้องสืบ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์เบาะนะคะเบาะก็เป็นเบาะแท้ๆเดิมๆนะคะ เรื่องของพวงมาลัยค่ะ ก็ต้องบอกว่าจับกระชับถนัดมือเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเป็นแบบ M Sport นะคะ Paddle Shift Cruise Control หรือว่า Entertainment Control เนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าครบครันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ใครที่แบบว่าชื่นชอบรถที่ฟังก์ชันครบๆนะคะ แน่นๆ ขับยาวๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ
คันนี้ผมจะไหวไหมอ่ะเพราะออกใหม่ผมจำได้ว่าเอาเรื่องนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ราคาป้ายแดงนะคะ สูงถึง 3,799,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดวันทูคามาแบบนี้นะคะ เราฉีกราคาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ 1,790,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าให้กับคุณลูกค้าถึง 1,989,000 บาทค่ะ แล้วก็การประกันนะคะ หมดสิ้นเดือนสิงหาคมปี 2025 นั่นเองค่ะ เลขไมล์แท้ๆ 70,000 โลค่ะ